Yo what up bro สวัสดีทุกคนนะครับผมคลิปนี้ผมจะมาเปิดรางวัล Division Rival ของผมเองนะครับ ซึ่งผมยังไม่ได้เปิด my G เพราะว่าคอมผมไปสวรรค์ครับ bro ยังไงก็ตอนนี้คอมผมกลับมาแล้วนะครับ ทุกคนก็ เดี๋ยววันนี้มาลุ้นกันในช่วงโค้งสุดท้ายของ promo TRACK STAR นะครับทุกคนซึ่งสัปดาห์ล่าสุดผมจบอยู่ใน Division 2 นะครับทุกคนก็รางวัลก็เป็นประมาณนี้นะครับทุกคนก็มี 75คูณ40 75คูณ30 นะครับผม Mega Pack 82 Team of the Week 50,000 coin แล้วก็ Player Pick 2 ชุด เดี๋ยววันนี้เราเปิดให้หมดเลย bro เพราะว่าพรุ่งนี้หรือว่าคืนนี้จะเป็น promo FC Pro Live ใช่ไหมทุกคน ซึ่งมันไม่คู่ควรกับการ save pack my G ผมขอจะเปิดเลยแล้วกันนะครับทุกคน แล้วก็รวมถึงผมมีรางวัลจาก Objective ก็ดีหรือว่ารางวัลเลเวลก็ดีนะครับทุกคนเดี๋ยววันนี้ผมจะมาเปิดให้หมดเลยนะครับใช่โอเค ก็คือผมเล่น One Nation Glory มาครบแล้วนะครับทุกคนก็ได้แพ็คมาประมาณนี้ทุกคน 6 แพ็ค Alright my G นี่คือโค้งสุดท้ายของเราในการลุ้น promo TRACK STAR ลุ้นจีโนล่าลูซิโอ AKA เปิดไม่เคยได้นะครับทุกคน เดี๋ยวมาลุ้นกันนะครับแชท แล้วก็ผมมีรางวัลเลเวลด้วยครับทุกคน ผมถึงเลเวล 31 แล้วนะ มี 84คูณ4กับ 86คูณ2โอเค ส่วนลิลิยงตูรามเนี่ยผมค่อยเคลมตอนที่ผมจะเตะ futchamp แล้วกันนะครับทุกคน อันนี้ผมขอเคลม 84คูณ4กับ 86คูณ2กันแล้วกันนะครับทุกคน โอเค เดี๋ยวพอเคลมวันนี้เสร็จก็จะไปเปิดเราเหมือนกันนะครับแชทก็มาดูว่าวันนี้จะได้ตัวท็อป TRACK STAR หรือเปล่านะครับแชทก็ต้องขออภัยทุกคนเมื่อวานด้วยนะครับแชทปกติผมจะมา stream แต่ว่าพอดีคอมผม power supply มันเจ๊ง my G แต่ว่าตอนนี้ก็ผมเอาไปซ่อมมาเสร็จแล้วนะครับแชทก็มาเปิดกันทุกคนนะครับ ทุกคนโชคดีกันไหมยังไงก็ฝากคอมเมนต์กันได้นะครับ ทุกคนว่ารางวัล Division Rival ของแต่ละคนนั้นก็เปลี่ยนแปลงทีมของคุณไปตลอดกาลหรือเปล่านะครับแชทโอเค ผมมีรางวัล Div 2 นะครับ แล้วก็รางวัล Objective รวมถึงรางวัล Level นะครับแชทโอเค One of 4 84บวก Tradable EA Give me some coin ผมรู้ดีว่าผมเพิ่งได้ Hansen มาอาจจะขออะไรมากไม่ได้ my G Here we go chat โอ้ one of 4 84โอเค ผมรีวิวออเลยครับ my G ตัวแรก Oh my god damn dirt ผมได้มากสุด 85 แชท ไม่ walk out ด้วยซ้ำ bro ไม่ walk out ด้วยซ้ำแชท เหมือนจะ get cook เบาๆ my G มารอลุ้นกันครับทุกคน เหมือนจะ get cook เบาๆ bro Oh my god โอ้ yes I take that bro I take that chat อลิซงเบเกอร์โอเคแชท89 save my life แชทผมได้ 89 อาริซงกับ 85 เกลี่มาทุกคนจาก Player Pick นะครับแชทโอเค อาจจะไม่ดีมากแต่ว่าเดี๋ยวเรามีซองอื่นให้เปิดอีกเพียบนะครับทุกคน ยังมีซองอื่นให้เปิดอีกเพียบนะครับแชทโอเค เดี๋ยวเราไล่ๆไปแล้วกันนะครับทุกคนว่ามีอะไรบ้างนะครับแชทโอเค Mega Pack ลุ้น Shadow Hunter ครับ bro Mega Pack ลุ้น Shadow Hunter โอเค whatever กองหน้าฝรั่งเศส alright แชทโอลิเวชิลูโอเคทุกคนเดี๋ยวผมจะเข้าไปดู SBC นะครับว่าวันนี้มี SBC อะไรให้เราทำบ้างนะครับทุกคนถ้าเกิดว่าอะไรน่าสนใจเดี๋ยวนี้เราจะ craft SBC แล้วก็เปิดในคลิปนี้ด้วยนะครับทุกคนโอเค ผมไม่ได้ Shadow Hunter my G ผมไม่ได้ Shadow Hunter แชทเดี๋ยวเพิ่งพิมพ์วิคิดในแชทล้อผมนะครับ bro โอเคเดี๋ยวผมขออนุญาต quick sell พวกของแต่งสนามที่ไม่จำเป็นทิ้งก่อนนะครับแชทโอเค เป็นไงบ้างแชทไม่เจอกัน1วัน2วันนะครับทุกคนสบายดีไหมทุกคนโอเค ตอนแรกผมใจหายใจคว่ำเลย bro คอมผมแม่งไปอีกแล้ว my G so sad bro แต่ว่านั่นแหละยังทันเวลาทุกคนยังทันเวลานะครับแชทก็ผมก็ซ่อมคอมเสร็จแล้วก็เลยจะมา นี่แหละทุกคนอัดคลิปให้ทุกคนได้ดูว่า ID ผมตอนนี้จะได้อะไรหรือเปล่านะครับ ทุกคนมาดูว่า ID ผมตอนนี้จะได้อะไรหรือเปล่านะครับแชทโอเค เปิดเป็น mega pack อันต่อไปครับทุกคน anything else ไม่ walk my G แต่เหมือน Kingsley Coman เลยวะเหมือน Kingsley Coman เลย bro ใช่จริงๆด้วย my G เห็นแค่เงาก็รู้ bro สุดยอดแฟนพันธุ์แท้ โอเค I got Shadow bro โอเค อย่างน้อยยังได้ Shadow มาทุกคน อย่างน้อยก็ยังถือว่ายังมีทรงอยู่ bro โอเค ผมได้ Shadow มาครับแชท แล้วก็โอเค ได้อีก1,000 coin thank you easports ผมอยากได้ฮีโร่ของ Track Star ว่ะแชทจริงๆนะเว้ย ผมอยากได้ฮีโร่ของ Track Star ว่ะ แต่ว่าไม่รู้ว่าวันนี้จะมีภาพหรือเปล่านะครับทุกคน โอเค โอเค ผมเปิดไล่ไปก่อนทุกคน 86คูณ2อันนี้แพ็คใหญ่นะครับแชท There we go 86คูณ2 Team of the Week Walk out GK ผมได้ Team of the Week 2ใบหรือเปล่า เป็นไปได้ไหม เป็นไปได้ไหม bro Team of the Week หูโอ้90แฮร์รี่เคน ว้าว ว้าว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  That's okay bro That's okay แชทโอ้โหว้าว 90แฮร์รี่เคนนะครับแชท โอเคทุกคนเดี๋ยวเพิ่ง ใครชมตอนนี้อยู่อย่าลืมเอื้อมมือไปกดไลค์นะครับ แล้วก็ใครยังไม่ได้กด sub ก็ฝากกด sub ให้ผมหน่อยนะครับแชท ตอนนี้ผม road to 2,800 sub นะครับทุกคน ขอบคุณทุกคนมากสำหรับการ support ตลอดมานะครับแชทอย่าลืมกดไลค์นะครับ bro Let's go bro ไปกันต่อทุกคน 81 double ครับ 81 double nothing my G ถ้าเกิดเราไม่ได้ walk out คือเรา skip ไปนะ หรือว่าไม่เจอสีสีคือเรา skip เลย bro 81 double ได้ 81 81 2ใบ my G ตรงปก alright ตรงปก 83คูณ2เดนนบโอเคแชท 83คูณ2น่าจะแพ็คจากซอง One Nation 83 2ใบ what แม่ง buff ผมจาก 86คูณ2มาแล้วมันก็ nerf ผมแล้ว my G 84 double walk out ผู้หญิง แบ็กซ้าย โอ้ย got รอยฟอร์ my G ว้าว แต่ผมไม่รู้ตอนนี้มัน under power curve ไปหรือยังนะครับแชท ได้รอยโฟมาว่ะแชท ครั้งแรกของภาคนี้แชท ครั้งแรกของภาคนี้ bro ว้าว กับกีฬาซี่ น่าจะไม่มีราคาแล้วปะ86รอยโฟน่าจะราคา fodder แล้วครับทุกคน ว้าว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  damn โอเคทุกคน อันต่อไปครับแชท 83คูณ5 Can I see one promo promo walk out กองกลางฝรั่งเศส หูลียง 84 คาเคเลต ผมมีหรือยังวะ ผมมีหรือยังวะผมไม่มั่นใจ ยังไม่มีผมได้ inform มาว่ะทุกคน Thank you V Sport another inform for me เฮ้ยถือว่าโอเคอยู่โบ เปิดได้ inform มาใบหนึ่งโอเค โอเค สวยงามมี easports สวยงาม สวยงาม ตอนนี้ inform ผมกำลังขาดมือ my G สวยงามแชท 81 triple no promo ทุกคน ไม่ walk ด้วย my G โอเค let's keep โบเหมือนจะเป็นเอเซ่หรือเปล่า ไม่มั่นใจกีลิชอ๋อแจ็คกี้กีลิช my G โอเค โอเค alright เราเห็นไปแล้วหนึ่ง promo นะครับแชทแต่ยังไม่ใช่ตัวท็อป my G เราเห็นไปแล้วหนึ่ง promo แต่ยังไม่ใช่ตัวที่เราตามหาทุกคน 82คูณ3 alright nope nope แชท ก็ผมมาอัดคลิปนี้ก็เป็นการชดเชยการที่ผมบิด stream ไปเมื่อวานนะครับ ทุกคนยังไงก็ขออภัยนะครับ ทุกคนยังไงก็ขอให้คลิปนี้เป็นการตอบแทนชดเชยแล้วกันนะครับแชทที่ว่าผมบิด stream เมื่อวานไปนะครับ ทุกคน 82 Team of the Week ได้ข่าวว่ามีโรนัลโดมาทุกคน อุ้ยอย่าบอกว่า GK ผู้หญิง CB เยอรมัน ว่าผมได้ rate สูง Team of the Week inform ว่ะ ผมได้ rate สูงอะโบแต่ไม่น่าจะดีแน่ๆ แต่ rate สูง my G 86 ดอสวันโอเคแชท inform rate สูงทุกคน icon pack waiting for me โบ icon pack waiting for me ก็ถือว่าดีเหมือนกันทุกคน ไม่ดีไม่แย่ไม่แย่ทุกคนไม่แย่ถือว่า rate สูงยังดีอยู่ ผมเหลือตรงนี้เป็น 75คูณ40 กับ 75คูณ30 นะครับแต่ว่าเราไปลุย 84คูณ4ก่อนดีกว่าทุกคน 84คูณ4 let's go โบ alright no promo walk out right back เยอรมัน น่าจะโจชัวไหมผมคิดว่าน่าจะเป็นโจชัวนะโบ แต่ไม่น่าจะเบิ้ล my G ผมดูจากแสงที่พื้นไม่น่าจะเบิ้ลทุกคน ได้โจชัวมาได้เป็น dupe ผมมั่นใจ โอเค dupe โจชัวไปจี dupe โจชัวโอเค เก็บไว้ได้ทุกคน ถือว่า storage ได้ทำงานทุกคน storage duplicate storage ได้ทำงาน โอเคแชท ผมเหลือ 75คูณ40 กับ 75คูณ30 นะครับแชท ผมได้ฟันไดมาเมื่อ week ที่แล้วทุกคน ผมได้ฟันไดมา week ที่แล้วทุกคน Let's see 75คูณ40 อย่างน้อย give me ซาลิบา no promo walk out center back alright ลูเบนดีอาทุกคน could be double double ไหม Alright เทนอเล็กซานเดอร์อาร์โนแชทกับลูเบนดีอาสทำไมไม่ออกซาลิบาให้ก็ยังดี my G โอเค แม่เลยซาลิบาไปนิดนึงทุกคน ผมได้มา2 walk out ใช้กับ 84 ตรงนี้นะครับแชทมีใครที่มี inform ไหมโบ inform dupe อะไรพวกเนี้ยมีไหม inform dupe มีไหมโบ โอเค เหมือนจะไม่มีนะครับแชทแล้วก็ได้การ์ด dupe มาเก็บเข้า storage ทุกคน alright แชท div 2อันนี้ 75คูณ30 แชทได้ walk out ก็บุญแล้ว my G no promo walk out ผู้หญิง Goalkeeper England น่าจะเอิร์ฟไหมที่มันน่าจะเอิร์ฟนะครับผมคิดว่าน่าจะเป็นเอิร์ฟนะ เอิร์ฟแมนยูเก่าอ่ะ ออนไลน์แชท86 damn dirt รางวัล div 3มันจะดีกว่า div 2ได้ยังไงวะโบโอเค ผมได้ walk out tradable มาทุกคน โอเค take that take that นะครับแชท โอเค อันนี้ผมปัดขึ้นหมดแล้วนะครับทุกคน โอเค เดี๋ยวผมเปิดอันนี้เสร็จเดี๋ยวเราแวะไปดู SBC กันบ้างดีกว่าทุกคนว่าวันนี้มีอะไรให้เราได้ลุ้นบ้างนะครับทุกคน ผมยังไม่ได้เข้าไปเช็ค SBC นะครับแชทว่ามีอะไรบ้างนะครับแชท ก็ SBC มี Base Hero กับ Party Bag Alright my G Base Hero กับ Party Bag ผมคิดว่าเดี๋ยวผมเลือกทำ Party Bag ก่อนแล้วกันแชทเดี๋ยวพรุ่งนี้ Base Hero เดี๋ยวผมเก็บไว้ทำใน stream วันพรุ่งนี้ทุกคนนะครับทุกคน เดี๋ยวผมเก็บไว้ทำใน stream วันพรุ่งนี้แล้วกันนะครับแชท Party Bag โอเค เราเล็ง Party Bag ไว้ก่อนนะครับทุกคน Party Bag 1อันนะครับแชทที่เราควรทำนะ 84 Double ผมว่าเราก็ต้องควรทำนะโบ AKA ผมได้แฮนเซนมาจากอันนี้ทุกคน โอเค TrackStar Challenge เดี๋ยวเก็บไว้ทำพรุ่งนี้ยังทัน แล้วก็มีอะไรเนี่ย Showdown ของลีกอเมริกาหญิงใช่ไหม Marquee Matchup whatever โบโอเคแชทผมน่าจะประมาณนี้ เดี๋ยวผมไปทำ84คูณ2สัก84คูณ2สัก2ชุด 2 ชุดเลยแชทเดี๋ยวเรามาเปิดดูกันโบแล้วเดี๋ยวเราไปต่อที่ Party Bag กันแชท โอเค เดี๋ยวเราทำอันนี้ก่อนแล้วกันนะครับทุกคน เดี๋ยวเรามา โอเค ไม่ใช่คอนเซปต์สิUntrade โอเค 84 3ใบ นะครับผม 84 3ใบเมจี could be something W ที่ผมจำได้คือ 84 3ใบ แล้วก็ 83 ใบเดียว ที่ผมจำสูตรได้นะ แล้วก็ที่เหลือเป็น 82 หมดเลย โอเคแชท ว้าว เหมือนตอนนี้fodder ผมจะมีค่อนข้างเยอะเหมือนกันนะ เรียกได้ว่า account is back ทุกคนหลังจากที่ไม่ได้ทำผมไม่ได้ทำ SBC ใหญ่ ๆ เลยมาสักพักแล้วล่ะครับแชท เพราะว่านั่นแหละโบนจากที่โดนพวกแบบว่า ดาวินนูนเยส โดนมอร์แกนไปก็จนเลยโบแล้วกับทั้งรวมถึงคาสิโนมากมาย my G โอเคแชท ผมคิดว่าเราโอเคแล้ว เดี๋ยวผมทำสองอันติดเลยแล้วกันนะครับทุกคน ผมทำสองอันติดเลยแล้วกันนะครับว่า วันนี้ผมจะ get lucky จาก ผมจะยัง get lucky กี้จาก84คูณ2เหมือนใน stream ครั้งล่าสุดหรือเปล่านะครับทุกคน เดี๋ยวมารอดูว่าผมจะยังแบบว่าโชคดีหรือเปล่านะ เพราะว่าอันล่าสุดคือผมได้อันนี้ไปทุกคนได้แฮนเซนมาคือแบบ oh my god เวอร์มากนะครับ เพราะการที่เพิ่งได้แฮนเซนมาอาจทำให้ผมนั้นโดน freeze account ไว้หรือเปล่านะครับใช่อาจจะแบบว่า เฮ้ย มึงโชคดีแล้วเพื่อน มึงหยุดก่อน E employee มึงหยุดก่อนโพล่านะครับผม เดี๋ยววันนี้ลุ้น party bag ต่อด้วยแชท party bag กลับมาแล้วโบได้ข่าวว่ามีโคพาเมอร์อยู่ในนั้น my G มีได้ข่าวว่ามีโคพาเมอร์อยู่ในนั้นแชท เราจะไปให้ถึง my G เปิดให้พ้นไอ้คอสกองหลังเยอรมันก่อนดีกว่าไหมใช่ไหมโอเคใช้ไป 4คูณ2 2แพ็คผม craft เสร็จแล้วโบ มารอดูกันว่าวันนี้จะ scam หรือว่าจะเป็น moment ที่เปลี่ยนทีมของเราไปตลอดกาลนะครับทุกคนมารอลุ้นกันครับทุกคน มา There we go bro ไป 4 double 2แพ็คตรงนี้ No promo ไม่ walk my G I getting Kirk Oh my god bro <laughs> Kirk my G เหมือนผมจะกลับเข้าสู่โลกแห่งความเป็นจริงแล้ว bro โลกแห่งความเป็นจริงแชท another one ครับ no promo ผู้หญิง walk out อ่ะ โอเค โอเคไรเทนเชลซีใช่ไหมไรเทนเชลซีโอเค88หรือ87ผมไม่มั่นใจ ว้าว double walk out แชท ว้าวฮีโร่ดัน my G แต่ว่าเราจะเก็บฮีโร่ไปทำพรุ่งนี้ทุกคน ว้าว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 เอาเป็นว่าตอนนี้ผมรู้สึกได้ว่าผมมี walk out เยอะมากในคลังตอนนี้ทุกคน โอเคแชทเดี๋ยวเรามาปิดท้ายด้วย Party Bag กันดีกว่าทุกคน เดี๋ยวเรามาปิดท้ายกันด้วย Party Bag ดีกว่าแชทใช้83 กับ Team of the Week ใช่ไหมโอเค เดี๋ยวผมลงผมน่าจะมี Team of the Week อยู่ 83 ที่ผมเพิ่งได้มาเมื่อกี้ โอเคพาวมานะครับแชทพาวมาแล้วก็อันนี้ใช้เป็น 83 ใช่ไหมโอเค ผมมีจอห์นบานซ้ำด้วยนี่หว่า bro เจียบาดตาบาดใจมาก my G บาดตาบาดใจมากแชทแค่คิดว่าคนหนึ่งคนสามารถทำ SBC Icon Casino แล้วจะเปิดได้จอห์นบานทั้งหมดกี่รอบ bro <laughs> ผมเปิดได้เขามาแล้วทั้งหมด ผมเปิดได้จอห์นบานมาแล้วทั้งหมด3รอบ my G นี่คือพรหมลิขิตหรืออะไรกันนี่ ผมขาด 83 1ใบใช่ไหมโอเค ผมเอาการ์ดทอง 83 1ใบมานะครับแชทอู้ว้าว ผมรู้สึกว่าโอเค นี่เป็นครั้งแรกที่ผมรู้สึกว่าได้เลยว่าแบบในสโมสรผมตอนนี้มีการ์ด fodder ค่อนข้างเยอะทุกคน ผมเตรียมพร้อมมาก เหมือนได้ข่าวว่า flashback เฟลิกจะมาแต่ไม่รู้ว่าจะมาเป็นตัวทำ quest หรือเป็นตัว SBC นะครับแชทจะต้องมารอลุ้นกันนะครับ my G ถ้าเกิดว่าเฟลิกซ์มาเป็นตัว SBC ก็ I will be there for sure ทุกคน โอเคแชทผมเสร็จแล้วหนึ่งขานะครับทุกคน เหลืออีกหนึ่งอันนะครับทุกคน ใช้ rate 85 นะอันนี้ 85 เอ้ย 83 แต่ว่า 85 หนึ่งใบ ถือว่าไม่แพงไหมจี ถือว่าอยู่ในหลักเกณฑ์ที่รับได้นะครับ easports โอเคผมฟิลเตอร์พีกแล้ว bro ถือว่าเป็นหลักเกณฑ์ที่รับได้นะครับแชทผมมี 85 บ้างหรือเปล่า untrade โอเค ผมมีดาลี่อยู่ทุกคน ผมมีดาลี่อยู่ แต่ว่ามันใช้ 83 ใช่ไหม ผมไม่มั่นใจว่ามันจะต้องใช้ 83 เนี่ย ทั้งหมดกี่ใบกันแน่นะครับแชท 83 ถ้าผมจำไม่ผิดน่าจะใช้ 82 เนี่ย 4 ใบถ้าการคำนวณของผมไม่ผิดนะโบ น่าใช้ 82 ทั้งหมด 4 ใบนะครับแชท มารอลุ้นกันโบ party bag ครั้งนี้จะทำให้เราปาร์ตี้หรือเปล่า my G Give me Cole Palmer or I will retire. Give me Cole Palmer or I will retire. โอเคแชทผมโอเค to send แล้วโบ โอเคโบโบ EA Sport ทนายฟังฉันอยู่ Give me Cole Palmer or I will retire my G. Give me Cole Palmer or I will retire. มาลุ้นกันโบ ยังไงก็ฝากครับทุกคนฝากกดไลค์คลิปนี้แล้วก็ใครยังไม่ได้กด sub รับการแจ้งเตือนการขึ้น stream นะครับ หรือว่าคลิปใหม่ก็อย่าลืมกด subscribe โบ road to 2,800 sub นะครับ let ได้โปรดช่วยผมได้โบเล help me please help me help me โอเค ผมเปิดแพ็คเล็กเช็คดวงก่อนแล้วกันนะครับโบแพ็คเล็กเช็คดวงไหมเจว้าวแพ็คเล็กเช็คดวง ได้ anchor มาทุกคน insane anchor มา insane โบโบชุดแข่งขายได้เราไม่สนใจไหมจีชุดแข่งขายได้เราไม่สนใจแชทเรา take coin ก่อนอันดับแรก small electrum whatever whatever โบ whatever hinokio whatever alright alright โบได้เมสันเมาส์ได้ไหมจี I take it all นะครับทุกคน โอเค แล้วผมจะ quick sell ทำไม โอเคแชทอันสุดท้ายแล้วโบ party bag moment หนึ่งความเชื่อไหมจี party bag แชท there we go give me Trailblazer อย่างน้อยก็ยังดีไหมจี Trailblazer ตัวใหญ่มากโบ Ivory Coast rate สูงไหมเนี่ย 85 อักบาดู my G ผมน่าจะมีตัวยืมเขาอยู่มั้งจากตอนนั้นนะ Damn dirt damn my G นี่ไม่ใช่ Trailblazer ที่เราทำหาทุกคน โอเคแชทเดี๋ยวเจอกันใน stream พรุ่งนี้นะครับทุกคนขอบคุณมากสำหรับการติดตามแล้วก็ stay connect นะครับ my G เดี๋ยวเจอกันใน stream พรุ่งนี้โบ Goodbye peace out.